NBT Today.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการ NBT Today วันนี้พาคุณผู้ชมออกนอกพื้นที่นะคะ เรามาอยู่กันที่ตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ กับงานที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะ กับเทศกาลเปิดฟาร์มชุมชนคนสร้างสรรค์ ปีที่ สาม สเปซพิลาฟาร์ม สองพันยี่สิบสี่ ภายในงานนะคะ ต้องบอกว่านี่คือสถานที่ที่รวบรวมพลังของชุมชนคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ในงานจะมีอะไรน่าสนใจ และมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ถือว่าเป็นปีที่ สาม แล้วนะคะสำหรับเทศกาลเปิดฟาร์มชุมชนคนสร้างสรรค์ปีที่ สาม สเปซพิลาฟาร์ม สองพันยี่สิบสี่ จุดเริ่มต้นของงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีบุคคลบุคคลนี้ค่ะ นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่ทำให้คนในชุมชนมารวมพลังกัน แล้วก็เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ต่อจากนี้จะสามารถต่อยอดอย่างไรได้บ้างนั้น เราจะร่วมพูดคุยกับพี่ตั้มนิพนธ์พิลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมฮะ <chuckles>
โอ้โหวันนี้ชื่นชมก่อนเลยอันดับแรกภายในงานชิคมาก
ครับ เป็นยังไงบ้างครับโอ้ ขอบคุณครับ
เป็นงานของคนที่มีสไตล์มากจริงๆ
<chuckles> ครับผม
เรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยจุดเริ่มต้นก่อนที่จะเดินทางมาถึงปีที่สามมันเกิดขึ้นแล้วอย่างเป็นรูปธรรมมันเริ่มต้นได้ยังไงพี่ตั้ม
ครับ เกิดจากความเหงาในการกลับบ้านเกิด <laughs> เราอยากให้เพื่อนๆได้มาเจอกัน
ความเหงานะเหตุเกิดจากความเหงา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากให้รู้สึกว่า เอ้ย เรา เราไปอยู่กรุงเทพมาหลายปีแล้วกลับมาเนี่ย
อืม
เรามองเห็นว่า เพชรบูรณ์มีของดีเยอะมากในรอบตัวทั้งข้าวมะขามเขียง
ค่ะ อืม
แล้วจริงๆเพื่อนๆของเราเองที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขามีของดีเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็เลยอยากรู้ว่าอยากให้ทุกคนเอามาโชว์ของมาอวดของ
อืม
แล้วก็เป็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่น ให้ทุกคนได้รู้จักกัน
ค่ะ
แล้วก็ได้มีมิตรภาพ เลยตั้งชื่อว่า
อืม
Space คือพื้นที่ของทุกคนพื้นที่ของชุมชนอะไรเงี้ยพื้นที่ของเราพื้นที่ของเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอืม ค่ะ เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนในชุมชน
ครับ
หรือว่าคนที่มีของดีเนี่ยเอามาโชว์กันหน่อย
ครับผม
คุณมีอะไรกันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าในงานของดีเต็มไปหมดเลย
ฮะ ใช่ใช่
ของดีเพียบเลย ปีที่ สาม แล้วปีนี้ความแตกต่างจากปีอื่น
ครับ
ๆ หรือว่าเราจะได้พบอะไรบ้างในงานนี้บ้างคะ
ครับปีนี้ก็ภายใต้ธีม Design Village เลย
ค่ะ
เราเชื่อมั่นว่าในดีไซน์จะเป็นจุดเชื่อมโยงชุมชน
อืม
สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมและไอเดียใหม่ๆ
ค่ะ
รวมถึงธุรกิจที่ฐานราก
อืม
ธุรกิจฐานราก
ค่ะ
รวมถึงซอฟต์พาวเวอร์ผมคิดว่างานดีไซน์จะเป็นจุดเปลี่ยน แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากใช้จุดแข็งจุดนี้เนี่ย
อืม
มาเชื่อมโยงทำให้เกิดงานเป็น
ค่ะ
Design Village
อา
ก็คือเทศกาลเปิดฟาร์มชุมชนที่ใช้ดีไซน์เป็นจุดเชื่อมโยงให้มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ คือสาเหตุของที่พี่ตั้มต้องใช้คำว่าดีไซน์มาเป็นจุดเชื่อมโยงต่างๆ
ฮะ
ที่มาที่ไปพี่ตั้มเคยทำอะไรมาก่อนถึงให้ความสำคัญในเรื่องของดีไซน์
ครับก็เป็น <laughs> ก็เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ครับผมมาก็จบหลักสูตรแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้า
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าเราต้องมีการใช้แรงบันดาลใจเยอะมากในการทำสินค้า
อืม ค่ะ อืม
เชื่อมั่นว่าสินค้าเกษตรก็เหมือนกัน เราอยากให้สินค้าเกษตรและสินค้าชุมชน
ค่ะ
มีมิติที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีดีไซน์ที่เก๋ไก๋ขึ้น รวมถึงมีไลฟ์สไตล์ที่เรียกได้ว่าเป็นเป็นจุดหมายปลายทางของทั้งคนดั้งเดิมคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่อยู่ร่วมกันให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าไอเดียด้านดีไซน์ที่พี่ตั้มมีอยู่แล้วกับการเป็นดีไซเนอร์เนี่ยมันสามารถที่จะมาเชื่อมโยงสู่ด้านของวิสาหกิจชุมชนหรือว่าสินค้าการเกษตรยังไงบ้างล่ะคะพี่ตั้ม
ครับ ครับ ครับจริงๆเริ่มต้นก็คือสินค้าคุณภาพจากเกษตรกรนี้ดีอยู่แล้วเราก็เอาด้านดีไซน์เนี่ยมันเหมือนเสื้อผ้าเนอะเราทำให้เขาดูดีขึ้นทำ
อืม ค่ะ
packaging ให้สวยขึ้น มีตลาดนัดมีเรื่องของ
ค่ะ
market ที่เพิ่มขึ้น
อืม
รวมถึงผู้ประกอบการต่างๆ ได้มาแลกเปลี่ยนไอเดีย
ค่ะ
บางทีเหมือน passion หมด เราได้มารับพลัง
อืม
จริงๆปีนี้เนี่ยงาน
ค่ะ
Space ปีนี้อยากให้ทุกคนมารับพลังจากหนึ่งร้อย
อืม
ร้านค้าที่อยู่ในงานอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะมีด้านไหนบ้างคะที่สามารถจะมารับพลังได้ที่งานนี้
ครับ โอ้ได้ทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเกษตรชุมชน
ค่ะ
เศรษฐกิจแปรอ่าสินค้าเกษตรแปรรูป แล้วก็รวมถึงงานสิ่งทอ
อืม
แล้วก็รวมถึงเรื่องของเครื่องดื่มนะครับผมอาหาร
ค่ะ ค่ะ
โหมีเยอะทีนี้
ครบครันหมดแล้วอยู่ในงานแห่งนี้นะคะ
ครับ ครบจบ <laughs>
จบเลยปีที่ สาม แล้วปีนี้สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีที่ หนึ่งปีที่
ครับ
สอง และในปีนี้ปีที่ สาม พอจบงานแล้วการต่อยอดต่อจากนี้ของคนในชุมชน หรือคนที่มาร่วมงานเราสามารถต่อยอดเพิ่มมูลค่ายังไงบ้างคะพี่ตั้ม
ครับส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเป็นงานแรกเลย ผมคิดว่าเป็นงานแรกของพื้นที่ที่เราจะเรียกได้ว่า zero waste
อืม
แล้วก็เรื่องลดขยะในชุมชน
ค่ะ
จัด festival ยังไงให้ไม่มีเศษขยะเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสถานีรีไซเคิลแล้วก็มีน้องหนอน
ค่ะ อืม
Black Flyer
ค่ะ
ใช่ที่จะกำจัด เศษอาหารที่เกิดขึ้นในงาน
เรามีคนกำจัดเศษอาหารแล้ว
อ่า ใช่เราจะไม่ทิ้งอะไรไว้ แต่ว่าเราจะเก็บไปเรื่องของความประทับใจ
อืม
แล้วก็แรงบันดาลใจที่เอาไปต่อยอดในชุมชนของตัวเองต่อ
ค่ะ อืม
ซึ่งปีนี้เนี่ยมีชุมชนไม่ใช่แค่หล่มสักเพชรบูรณ์นะฮะ
ค่ะ
มีพิจิตรอ่ามีจังหวัดเลยนะครับผมมีอ่างทอง
อา ค่ะ
มีนนทบุรี โอ้มีกรุงเทพมหานครเยอะครับ
ทั่วทั้งประเทศไทยมารวมอยู่ที่นี่แล้วนะคะสำหรับพื้นที่ที่จะเปิดให้คนที่มีไอเดีย
ใช่
มีความคิดสร้างสรรค์นะคะมาโชว์ของณสถานที่แห่งนี้
ครับ
และเชื่อเหลือเกินว่าในปีต่อๆไปงานจะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นกว่านี้
<laughs> ขอบคุณครับ
แน่นอนเลย
ครับผม
นะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะคะว่าในงานนี้เราไม่ได้รวมแค่ของดีของคนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเท่านั้น แต่เรารวบรวมงานของดีของคนทั่วทั้งประเทศ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเพราะว่าภายในงานนี้ มีของที่เป็นสินค้า จี ไอ จากทั่วทั้งประเทศอยู่ในงานนี้ด้วย และที่สำคัญมีเชฟมาทำอาหาร
ครับ ครับผม
นะคะ จากสินค้า จี ไอ ในพื้นที่ด้วยจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าเทศกาลเปิดฟาร์มชุมชนคนสร้างสรรค์นะคะ เป็นแหล่งรวบรวมของสินค้าของดีรวมไปถึงสินค้า จี ไอ จากทั่วทั้งประเทศ วันนี้เราอยู่กับจังหวัดอ่างทองเขามีอะไรที่เป็นสินค้า จี ไอ และเป็นของดีกันบ้าง ไปติดตามกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำก่อนเลยค่ะพี่คือใครคะ
ครับผม ผมมาจากวิสาหกิจชุมชนบำรุงกองยาวนะครับผมผมชื่อโอ้นะครับแม่ผมชื่อบำรุง
ค่ะ อ่า
ผมก็เลยตั้งชื่อแม่ว่าบำรุงกองยาว
บำรุงกองยาวคือชื่อคุณแม่
ครับ ใช่ครับอ่าของเราอ่ะอ่าเป็น
นะคะ
บี ซี จี นะครับสร้างสรรค์เพื่อยั่งยืนเพื่อนำไม้ชิ้นใหญ่ๆ
ค่ะ อืม
แล้วเหลือจากชิ้นใหญ่ๆมาทำเป็นชิ้นเล็กๆครับผม
ค่ะ
ทำเป็นของขวัญของที่ระลึกอย่างเงี้ยนะครับ
มีสินค้าของเรานี่มีอะไรบ้างอะคะ
สามารถเล่นได้จริงได้ครับ อ่าถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกกองบันเดาะเนี่ยครับบันเดาะบันดาลโชคใช้เขย่า
ค่ะ จะแบบนี้
ใช่ครับ
นะคะ ส่วนใหญ่ใช้ในโอกาสงานอะไรยังไงคะนี่กองอันนี้
เนี่ยครับ อันนี้อ่าใช้ในพิธีพราหมณ์หรือว่าพิธีมงคลต่างๆเนี่ยครับเนี่ยครับ
อืม แล้วกลองที่เป็นสินค้า จี ไอ ของเราคือคืออันไหนคะ
จี ไอ อ่า จี ไอ ก็จะเป็นกองอ่าของขวัญของที่ระลึก
นี่ตะโพนไทย
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่าตะโพนไทยมีไว้บูชาโด่งดังทั่วล่าศรัทธาทั่วไทย
นะคะ คือนอกเหนือจากจะเป็นของที่ระลึกแล้วความหมายยังดีด้วย
ใช่ครับเป็นอิงจากอ่าเป็นสายมูด้วยครับ
อืม
แล้วก็ตะโพนไทยคือเป็นครูกอง
สายมูด้วย ค่ะ
เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นของพ่อแก่ครับเขาเรียกมีกูไว้ไม่จน
อืม ค่ะอันนี้นะคะคือสินค้า
ครับผม
จี ไอ ของจังหวัดอ่างทองนอกเหนือจากนี้เรามีอะไรอีกบ้างคะ
ครับ ก็จะมีกลองครับกลองยาวเราก็ไม่ได้เอามาแต่ว่าอันนี้เป็นกลองแชมเป้แล้วก็
กองเทมเป้
เป็นกลองลำบงของเราอ่า
ค่ะ ความพิเศษของกลองของจังหวัดอ่างทองมันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงอะคะพี่
เนี่ย หนึ่งต้องต้องบอกว่าความพิถีพิถันของเราคือเลือกใช้ไม้ชิ้นเดียวไม่ได้ใช้ไม้ประกอบนะครับ
อืม ค่ะ
สองก็คือเลือกหนังที่ดี
อืม
เพื่อเอามาขึ้น
ค่ะ
อ่าและงานของเรามันก็จะเป็นงานเอ่อเอกลักษณ์เลยเป็นงานศิลปะครับเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวนะครับโทษนะครับ
มีความเป็นศิลป์งานศิลปะอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
นี่ครับ อันนี้ไม้ขนุนนะครับ
นี่
แต่ว่าเรา
ค่ะ
รังสรรค์ลายขึ้นมาเพื่อเป็นลายสิริมงคลเขาเรียกว่าลายน้ำไหลชีวิตไหลลื่นการงานไหลลื่นการเงินไหลลื่น
อ่านอกเหนือจากเป็นเครื่องดนตรีแล้วยังเป็นเหมือนของที่เป็นสิริมงคลเป็นเครื่องรางด้วยเอาไว้บูชาได้
ครับผม ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับไว้แขวนได้บูชาได้ไว้เป็นของขวัญของที่ระลึกได้ครับผม
อืม
ที่เราเขียนหนุมานคือเขาเรียกว่า เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครครับผมหนุมานเชิญธง
ค่ะ หนุมานเชิญธงด้วยถ้าใครสนใจสินค้านะคะที่เป็นสินค้า
ใช่ครับ
จี ไอ ของจังหวัดอ่างทอง หรือว่าสนใจของขวัญของฝากต้องสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
ได้ครับในเพจได้ครับบำรุงกองชัยมงคลครับผมติดตามในเพจได้ครับหรือว่า
ค่ะ
ใน Facebook ก็ได้ครับ สมเกียรติบ้านกอง หรือแอดมาเป็นไลน์กันก็ได้ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง
ค่ะ
หรือ ไอ ดี ไลน์ก็ได้ครับ เอส โอ เอ็ม ดอท หนึ่ง หนึ่ง ครับผม
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งของขวัญของฝากนะคะ ที่ต้องบอกว่า create มากๆ แล้วก็เป็นงานศิลปะนะคะ
ครับ
ที่สำคัญเป็นการส่งเสริมสินค้าชุมชนอีกด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับ
จากของดีของจังหวัดอ่างทองค่ะ เราเดินทางมาต่อที่จังหวัดนครราชสีมาเมืองย่าโมนะคะ ที่นี่มีสินค้า จี ไอ และของดีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้สินค้า จี ไอ ของโคราชเขาต้องพูดว่าไงโคราชบ้านเอง
ครับผม
หรือโคราชยังไงคะ
ได้ครับมัน
ได้หมด
ได้ครับมีเป็นภาษาโคราชเองครับผม
ค่ะ ของดีของเราวันนี้คืออะไรคะ
อ่าจริงๆวันนี้เรานำมาหลายผลิตภัณฑ์นะครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นคือเป็นอ่าผ้า
ค่ะ
จี ไอ นะครับผมจริงๆจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีผลิตภัณฑ์
ค่ะ
จี ไอ มากที่สุด
ค่ะ
เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยมีจำนวนปริมาณผ้า G- อ่าผลิตภัณฑ์ จี ไอ มากที่สุดครับผม
กี่ชนิดคะ
ผมเข้าใจว่าปีล่าสุดนี้น่าจะมากกว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ดชนิดแล้วน่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเมื่อข้อมูลยังไม่ได้อัปเดตแต่ว่ามากกว่า
ว้า ว ค่ะ
สิบเอ็ด ชนิด
อืม
ในจังหวัดครับผม
และหนึ่งในนั้นก็คือ
เป็นของเราเองครับคือผ้าไหมคึมมะอุบัวลาย
ค่ะ
อ่าเป็น จี ไอ ของอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็เป็น จี ไอ เดียวในประเทศไทยที่ใช้ชื่อหมู่บ้านครับคือหมู่บ้านคึมมะอุครับผม
ค่ะ คือมะอุเป็นลายเลย บ่งบอกเป็นลายลักษณะเด่นของลายนี้ที่เป็นผ้าขาวม้ามันโดดเด่นยังไงคะ
ใช่ครับผม ความเป็น จี ไอ ของเรานะครับจะประกอบไปด้วยห้าสีครับอย่างที่เห็นในตัวอย่างนะครับก็คือว่าจะมีสีแดงสีดำสีขาวสีเขียวสีส้ม
ค่ะ อืม
ซึ่งแต่ละสีก็จะมีความหมายของของตัวผ้านะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นสีแดงหรือสีส้มเนี่ยเป็นสีของดินเป็นสีของดินสีเขียวเนี่ยจะเป็นสีของข้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าส่วนสีขาวเนี่ยเป็นสีของความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับส่วนสีดำเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อความงมงายมนต์ขลังนับถือผีปู่ผีย่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งบรรพบุรุษ สืบทอดลายผ้านี้มาให้กับเรา
อืม
ถามว่าทำไมต้องเป็นผ้าไหมคือมะอุบัวลายจริงๆผ้าลายนี้ เขาจะใส่เฉพาะไปงานมงคล
ค่ะ
อ่าเป็นผ้าพาดบ่าหรือว่าเป็นผ้าผูกเอว
อืม
ถ้าผู้หญิงก็พาดบ่าอ่าผู้ชายก็พาดบ่าก็ได้หรือผูกเอวก็ได้
ค่ะ
จะใส่ไปงานมงคลเช่นงานบวชงานแต่งงานบุญอะไรต่างๆ แล้วก็ทำจากผ้าไหมเนื่องจากชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกกระบวนการเกี่ยวกับไหมอยู่ที่ชุมชนของเราครับผม
แล้วก็ยังคงรักษาไว้ใช่ไหมคะในปัจจุบัน
ยังคงรักษาจนถึงปัจจุบันครับผม
สามารถที่จะไปดูไปเยี่ยมชมไปเรียนรู้ได้
สามารถไปเยี่ยมชมได้ ไปดูได้ทุกอย่างเกี่ยวกับการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้า
ไปถึง ค่ะ
เรามีทุกกระบวนการ
นอกเหนือจากลายผ้าที่ได้รับสินค้า จี ไอ เรียบร้อยแล้วก็ยังมีลายผ้าอื่นๆด้วย แนะนำหน่อยค่ะว่าคืออะไรคะ
ครับผม ก็จริงๆเรามาในธีมของ จี ไอ เนาะดังนั้นเราเลยนำผลิตภัณฑ์บางอย่างที่แปรรูปจากผ้าขม้านะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกางเกงผ้าขม้าหมักโพหมักโคนนะครับใส่สบาย
ค่ะ อ่า
เป็นเสื้อผ้าฝ้ายทอสี่ตะกอ
เสื้อผ้าฝ้าย
แล้วก็เป็นพิมพ์ลายนะครับที่เป็นลายมัดหมี่ต่างๆ แล้วก็จะเป็นเสื้อคลุมนะครับเป็นทรงต่างๆ
ค่ะ
อย่างอย่างธีมเนี้ยพอดีคอนเซปต์ของงานเนี่ยเราจะเป็นแนว country country หน่อย
ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้นำผ้าไหมมา เราจะนำเป็นตัวอย่างผ้าฝ้ายมาเท่านั้นเองครับผม
อ่า ค่ะแต่ถ้าเกิดใครสนใจผ้าไหมและผ้าฝ้ายมีช่องทางในการติดต่อหรือว่าสั่งซื้อยังไงบ้างคะ
ช่องทางในการติดต่อนะครับ เรามีเพจของเรานะครับ เพจมาริกูดเพจมาริกูดช็อปนะครับ M A L I G O O D นะครับ แล้วก็ช็อปนะครับเป็นจะเป็นเพจของแบรนด์เราเองนะครับหรือ
ค่ะ
search ไปใน Google ก็ได้ครับ ชื่อวันเพ็ญไหมไทยครับ วันเพ็ญคือชื่อคุณแม่ครับผม
ค่ะ คุยคุณแม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็หากผ่านไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับสนามบินอยู่ใกล้ๆจังหวัดขอนแก่นก็เรามีจัดนิทรรศการโชว์เกี่ยวกับผ้าไหมอยู่ที่โรงแรมโคสะนะครับ
อืม
อยู่ในล็อบบี้เดินเข้าไปดูได้เลยครับผม
ค่ะหลากหลายช่องทางนะคะ สามารถที่จะไปอุดหนุนสินค้านะคะ ที่เป็นสินค้าชุมชน แล้วก็เป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดนครราชสีมา หรือว่าโคราชบ้านเราได้นะคะ จากโคราชเดี๋ยวเราไปกันต่อที่จังหวัดเลยค่ะ และตอนนี้นะคะพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงจังหวัดเลยแล้วค่ะเขายกมาเลยนะคะสำหรับของดีและก็สินค้าที่เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง แล้วก็โด่งดังมีอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราขนอะไรมาบ้างจากจังหวัดเลย
โอ้โฮ ขนมาทั้งภูหอเลยค่ะเพราะว่ามาทั้งนายอำเภอและมาทั้งนายกเลย <laughs> ใช่เออ
<laughs> ภู อ๋ออยู่ไม่ในอำเภอมาด้วยนะคะ เรามีอะไรบ้างที่เป็นสินค้าของเรา
ก็ ก็วันนี้นะคะ ก็สิ่งที่เริ่มต้นเลยเนี่ย ก็คือ Banana Land ก็คือเริ่มจากกล้วยก่อนเลยค่ะผลผลิตอาผลผลิต
นี่กล้วยที่มาของคำว่า Banana Land
ใช่ค่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย
ใช่ไหมคะ อืมเราแปรรูปเป็นอะไรยังไงบ้าง
ก็มีกล้วยเส้นก่อนนะคะ ก็คือเป็นกับแกล้ม
ค่ะ
กับแกล้ม เอ
เป็นกับแกล้ม
อ นะคะ
เป็นของทานเล่นอ่าเป็น snack นะคะค่ะ
<laughs> โอเคๆ ของทานเล่นใช่ๆ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ขยายมาทำเป็นเรื่องท่องเที่ยวชุมชน
อืม
ที่ตำบลของเรานะคะ ที่ตำ อ่า ตำบลภูหอ อำเภอภูหลวง ซึ่งจะเห็นได้เลยค่ะว่า
ค่ะ
นี่เริ่มจากตัวแรกเลยใช่
ลายนี้ค่ะ
อันนี้คือเป็นงานชิ้นที่เพิ่งออกมา อ่า สู่สายตาครั้งแรก ก็คือในงานพิลาฟาร์ม
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยที่เขียนมาทั้งหมด Banana Land ก็ใช่ดินแดนกล้วย
Banana Land ความโดดเด่นหรือที่มาของลายนี้เนี่ยมันมีแรงบันดาลใจ
ๆอา
inspiration มาจากอะไรยังไงคะ
เขาเรียกว่าค้นหาตัวตนให้เจอ อา แล้วก็เอาออกมาเป็น พรอดักต์ อย่างเช่นวันนี้ อ่าเสื้อ
เสื้อที่พี่ใส่อยู่ด้วย
บ่งบอกถึงความเป็นจังหวัดเลย
ค่ะ
และสิ่งที่จังหวัดเลยมีก็คือนั่นคือผลิตภัณฑ์เรื่องฝ้าย
อืม
พวกนี้ก็คือใช้ในโฮมสเตย์ทั้งหมดเลย
ค่ะ
สามารถจองไปพักได้ด้วย
คือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เรามีอยู่แล้วเรามีฝ้ายเยอะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีผ้าฝ้ายที่ทอขึ้นมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็เอามาใช้ในในที่พักที่อยู่ในพื้นที่ของเรา
อ่าฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะสัมผัสอยากจะใช้คือคุณต้องเดินทางไปที่จังหวัดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปพักในที่ของเรา
ใช่แต่มาวันนี้สามารถช็อปไปได้เลยอ่า
นี่ เข้ากับบรรยากาศดีๆแบบนี้เลย
เพราะว่าธีมวันนี้บอกว่าสีฟ้าฟ้าครามครามเราก็เลยจัดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดมือ
นี่ค่ะใช่ไหมคะ อ่า
อ่า มีผ้าเช็ดมือ อ่า มีผ้าเช็ดมือนะคะ
ค่ะ
ผ้าอเนกประสงค์
นี่
ผ้าห่มนะคะ
เป็นผ้าทอหมดเลย
ใช่ค่ะทอมือหมดเลยค่ะ
สวยงามมากคือสินค้าที่เป็นสินค้าของดังเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงจังหวัดเลยพลาดไม่ได้ เราต้องนึกถึงอะไรบ้างอะคะ
อ่า นึกถึงอันแรกเลยคือฝ้าย ฝ้ายเมืองเลยฝ้ายตุยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ฝ้าย ก็คืออันนี้
ลองจับดูค่ะ อันนี้
นี่จะเป็นอย่างนี้
นิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ
หูนุ่มมากนะคะ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือจากนี่เลย
ใช่ค่ะ
ถักทอเป็นเส้นใยจากฝ้ายชนิดนี้
ใช่ค่ะ แบบนี้พอเส้นมาเป็นเส้นใยแบบนี้
เป็นแบบนี้ค่ะ
แบบนี้เลยค่ะ ไม่ได้เขาเรียกว่าออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณสมบัติพิเศษของฝ้ายชนิดนี้มันดีกว่าอย่างอื่นยังไงล่ะคะ
เอ่อ มันนุ่มแล้วก็สามารถใส่สบาย
อืม
ซักได้แบบซักเครื่องได้ได้เต็มที่เลย แล้วยิ่งซักยิ่งนุ่ม ให้สัมผัส
ยิ่งซักยิ่งนุ่ม
ยิ่งซักยิ่งนุ่มอย่างเนี้ย
วิธีการดูแลรักษายากหรือเปล่า
ไม่ยากค่ะ ลงเครื่องซักเสร็จเรียบร้อยเลย <laughs> ได้ได้
ได้เลย สามารถใช้ได้ในระยะยาวด้วยนะคะใครที่สนใจสินค้าที่เป็นผ้าฝ้ายของดีของเมืองเลยนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่ะ
จะสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
เพจบานาน่าแลนด์ดินแดนกล้วยค่ะ และอีกอันหนึงฝากไว้เลยค่ะ ช่วงนี้ยังมีเทศกาลกินปูอยู่ค่ะ
อ่า
ปูนาดูภูหออาเทศกาลกินปูชมภูหอ
ค่ะ ต้องไปที่เมืองเลย
ต้องไปที่บานาน่าแลนด์ใช่ค่ะ เพราะมีแพ็กเกจพักด้วย
ค่ะ และที่สำคัญจังหวัดเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ที่เขารวมไว้แล้วซึ่งอัตลักษณ์ที่งดงาม แล้วก็งานประเพณีที่ไม่ควรพลาดเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็มีคนที่มาแนะนำที่พูดเก่งขนาดนี้ด้วย
โอ้โหขอบคุณค่ะ
นะคะ ต้องไปให้ได้เลยนะคะ
อย่าลืมไปเที่ยวอำเภอภูหลวงนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญตำบลภูหอจังหวัดเลย <laughs> ไปหลายๆเด้อ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะจากจังหวัดเลยเราอยู่กับเจ้าภาพที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ของดีของหล่มจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันค่ะอีกหนึ่งบูธที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ นั่นก็คือบูธที่เป็นสินค้าอัตลักษณ์แล้วก็สินค้างานฝีมือนะคะ ของชาวไทยหล่ม ที่ถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ของอำเภอหล่มสัก ซึ่งวันนี้นะคะเขามีทั้งแบบดั้งเดิมแล้วก็แบบร่วมสมัย จะมีอะไรกันบ้างนั้นต้องพูดคุยกับสองท่านนี้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอถามถึงดั้งเดิมก่อนเลยละกัน สินค้าหรือว่าอัตลักษณ์ของชาวไทยหล่มของเราดั้งเดิมเรามีอะไรกันบ้างคะ
ครับสำหรับงานดั้งเดิมของชาวไทยหล่มนั้นก็คือผ้าซิ่นหัวแดงตีนก่านหรือซิ่นหมี่ขั้นน้อยนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ
อืม ค่ะ
ชาวไทยหล่มเลยที่มีที่เดียวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนั่นก็คือหัวซิ่นที่เป็นหัวแบบมัดย้อมนะครับ
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่งาน Space กีฬาฟาร์มนะครับยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีท่าน
ค่ะ
ก็อย่างตัวอย่างนะครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ว่า
นี
หัว
่
ด้วยนะครับแล้วก็
หัวซิ่นที่เป็นหัวซิ่น
ค่ะ
พี่ๆหน่วยราชการ
มัดย้อมนะครับก็คือ
อืม
ทุกท่านนะครับวันนี้แล้วก็
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่มีที่เดียวและมีที่นี่นะครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราได้มา
ที่
ค่ะ
อยู่ในจุดนี้สำหรับงาน
เดียวในประเทศไทยนะครับ
อื
Space กีฬาฟาร์ม
ม
แล้วก็จะมีทั้งหมด สาม ส่วนนั่นก็คือส่วนหัวซิ่นตัวซิ่น
ขึ้นไปข้างบนไหม
และตีนซิ่นนะครับ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
อ่า รวมกันเป็นซิ่นหมี่คั่นน้อยไทยหล่มนะครับเนาะ
อ่ะโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสีย
ค่ะ
ส่วนลวดลายก็จะมีลวดลายที่หลากหลายที่สื่อ
เวลานะครับใน ลำดับถัดไป
อืม
ถึงมรดกภูมิปัญญาวิถีชีวิต
เดี๋ยวขอนำเรียนกันสักครู่นะครับว่า จะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างไรเกิดขึ้นบ้างนะครับลำดับต่อ
วัฒนธรรมของชาวไทยหล่มครับ
ค่ะ
ที่มีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
ไปจะเป็นการ โชว์การแสดงนะครับจากน้องๆพีซี Band นะครับหรือว่าโรงเรียน
อ๋อ เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่สำคัญมากๆนะคะถ้าเกิดว่าเรามาถึงอำเภอหล่มสักแล้วเนี่ยจะต้องซื้อผ้าซิ่นแบบนี้
อนุบาลเพชรอนันต์นะครับเป็นโรงเรียนเอกชน เปิดสอนระดับเตรียมอนุบาลสองนะครับถึงระดับประถม
ใช่ครับ
กลับติดไม้ติดมือกลับไป
ศึกษาปีที่หกนะครับ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่แอบทราบมาสำหรับน้องเขาก็คือเทคนิคมัดหมี่
ตั้งอยู่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นโรงเรียนที่ มีการแสดงดนตรี
มัดหมี่
เราเอามาใช้ร่วมกับผ้าซิ่นนี้ยังไงบ้างคะ
ร่วมสมัยนะครับเป็นการแสดงระหว่าง
เทคนิคมัดหมี่นะครับคือการมัดลาย
กลองไทยหรือกลองทัดนั่นเองนะครับ ร่วมกับกลองชุดนะครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่คือ
แล้วก็ percussion ไทยแล้วก็สากลนะ
อืม
ลายที่เป็นลายที่เป็นตัวเล็กๆนะครับที่สื่อถึง
ร่วมสำหรับการรำประยุกต์ด้วยนะครับ มีน้องๆเนี่ยอายุตั้งแต่ห้าขวบถึง
ความเป็นวิถีของชาวไทยหล่มนะครับ
สิบสองขวบนะครับที่มาเข้าร่วมนะ
ค่ะ
ที่มีทั้งอ่าลายของประเพณี
ชื่อทำไมถึงชื่อพีซี Band นะครับ ย่อมาจาก
ลวดลายทางความเชื่อทางวิถีชีวิตนะครับ
เพชร อนันต์ Contemporary Band นะครับ
ค่ะ สะท้อนผ่านออกมายังผ้าซิ่น
ยังเผือกผืน
น้องๆ
ผืน
ผ้า
เนี่ย
นี้
ครับ
เรียกได้ว่าระหว่าง
ครบหมดแล้ว
ครับ
การ
นอกเหนือจากผ้าซิ่นเรามีสินค้าอื่นๆอะไรอีกบ้างคะ
เก่งมากๆนะครับงานครั้งที่หนึ่งนะงานเสงเกงกล่อง
ก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็น
โคมไฟไหว้พ่อขุนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับครั้งที่สองเนี่ยไปเล่นงานเ
ของ เราก็คือจะมีทั้งผ้าฝ้ายและผ้าไหมโดยเน้นไป
ค่ะ
ปิดงานกีฬาพระเอกรักบ้าน
ทางการย้อมสีธรรมชาติครับที่เป็นมิตร
อืม
เกิดนะครับ
ต่อสิ่งแวดล้อมครับผม
ครั้งที่สามเนี่ยแสดงเปิดงานกีฬาสีภายในโรงเรียนอนุบาลเพชรอนันต์และครั้งที่สี่นะครับเป็นตัวแทนอำเภอหล่มสักแสดงงาน
ค่ะส่วนใหญ่สีธรรมชาติที่เรานำมาใช้ย้อมให้เกิดเป็นผ้าสีสันที่สวยงามเป็นมาจากอะไรบ้างอะคะ
เป็นพืชที่เราอ่าหาได้ในท้องถิ่นของเราเลยนะครับ
กาชาดนะครับงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ปี
อืม
ก็จะเป็นใบไม้เปลือกไม้ดอกไม้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
แก่นไม้อะครับ
และ ไฮไลท์
ค่ะ
ตามฤดูกาลก็จะมีการให้สีที่แตกต่างกันออก
เด็ดๆเลยนะครับน้องมะปรางครับนั่นก็คือ
อืม
ไปครับซึ่ง
น้องน้องๆเนี่ยได้
ค่ะ
เราจะเอาตัวที่มี
ไปแสดงที่งานไทยเอ็กซ์โปที่ญี่ปุ่นนะครับ
ในท้องถิ่นของเราอะมาใช้ให้เกิด
อืม
ในปีสองพัน
ประโยชน์ให้มาก
ค่ะ
ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา
ที่สุด
เพราะฉะนั้นนะคะสินค้าแต่ละชิ้นที่ออกมานะคะ
นั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้ว การแสดงชุดนี้นะครับจะเป็นการแสดง
จะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญนะคะ เป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยจากดั้งเดิมมาสู่ร่วมสมัยมีการตัดเย็บแล้วก็ดีไซน์ต่างๆ
ร่วมสมัยนะครับระหว่าง ดนตรีไทยเนาะเป็นกลองทัดนะครับกลองชุดและการร่ายรำนะครับ
มากๆเลย เป็นยังไงบ้างคะ
น้องๆน่าจะตื่นเต้นกันอยู่ข้างหลังนะฮะพร้อมหรือยังครับน้องๆครับพร้อมกันแล้วเนาะ
ครับสำหรับสินค้าที่เป็นแนวไทยหล่มร่วมสมัยนะครับ
อืม
พร้อมพร้อมแล้วไหมครับ
ต้องบอกกันว่าชาติพันธุ์ไทยหล่มนะครับไม่ไม่ได้มีแค่ผ้าที่เป็นเทคนิคมัดหมี่ซึ่งมีหลากหลายเทคนิคที่อยู่ในชุมชนของพวกเรา
พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วเนาะเฮ้เฮ้อ่ะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิญแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเดี๋ยว
อย่างส่วนที่ผมนำมานะครับ
ค่ะ
เรามารับชมรับฟังนะครับการแสดงดนตรีนะฮะจากวง
ในออกออกงานครั้งนี้จะเป็นการหยิบเอาเรื่องราวของผ้าทอเทคนิคขิดมา
ค่ะ
จากวงพี
แปรรูปนะครับ
ซี Band
อืม
ที่เป็น signature ของกลุ่มเรานะครับของ
นะครับ
ค่ะ
แบรนด์ขิดโคสาณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นลายผ้าตัวนี้นะครับ
เทคนิคขัดข้อง
นี่แบบนี้
จะเป็นลายตัวนี้ซึ่งเป็นลายโบราณที่หาย
นิดนึง เพราะว่าณ
ค่ะ
งาน Space กีฬาฟาร์มแห่งนี้ถ้าทุกท่านได้
ไปเกือบจะ สี่สิบปีเรากลับมา
ค่ะ
ติดตามผ่านเพจที่ลาฟาร์มสตูดิ
รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่
อืม
โอนะครับจะมีการไลฟ์ทุกๆ session นะครับเพื่อที่จะเป็นการ
ปลุกเอาวิชาจากช่างครูที่เริ่มล้มเสียหายตายเสียจากกลับมาเล่าเรื่องใหม่ แต่
ค่ะ
บันทึก
ผ่านการออกแบบดีไซน์มาเป็น
เหตุการณ์และความทรงจำในณที่นี้ไว้
อืม
เสื้อผ้า
นะครับบอกไว้เลยว่างานดีๆเหล่า
มาเป็นแจ็คเก็ตมาเป็นกระเป๋า
ค่ะ
นี้นะครับถ้าไม่
ประมาณนะครับ
ได้ผู้สนับสนุนใจดีทั้งฝั่ง
ที่ร่วมสมัยมากๆเป็นเสื้อ
ใช่ครับ
ซ้ายและฝั่งขวาของเวทีนะครับงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
ยืดธรรมดาแต่มีกระเป๋าที่เป็นผ้าที่เป็นลายที่หายาก
ใช่
แล้ว
ลายที่
ครับ
ในตอนนี้นะครับ
หายไปแล้วเราเอามาแปะไว้
เราจะทำการไลฟ์พิธีเปิด
ใช่ครับเอามาแปะไว้หรือเอา
อืม
ด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับว่าทุกคนได้เป็นสักขี
มาออกแบบเป็นตัว product ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะ ตัดต่อหรือว่ามาประยุกต์กับรวบสินค้าที่เป็นสินค้า
และการแสดงดีๆจากน้องพี ซีบี
ปัจจุบันแบบนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
Band นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องพี
ผลตอบรับสำหรับลายผ้าลาย นี้จะ
ซี Band
ค่ะ
เป็นเป็นอะไรที่ว้าวมากๆครับ
ด้วยนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าลายเนี้ยมันมีความเป็นโมโนแกรม มีความเป็นไทยแต่ไม่ได้เป็นไทยจ๋า
ค่ะ
มีความร่วมสมัยในตัวครับ
ค่ะ
ผลตอบรับดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกมาในรูปแบบของผ้าชิ้น หรือตัวผลิตภัณฑ์
อืม
อย่างล่าสุดนะครับลายเนี้ยได้รับอ่าอ่าได้บรรจุลงในเล่ม
ค่ะ
Ten Book ของพระองค์หญิงสิริวัณณวรีนะครับอ่าท่านเป็นบรรณาธิการของหนังสือเล่มนี้เอง
อา
จัดอยู่ในประเภท สี่ เทคนิคผ้าที่น่าจับตาในฤดูกาลนี้เลยครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจของชาวไทยหล่มและชาวเพชรบูรณ์มากๆครับ
ค่ะ อ๋อช่องทางการติดต่อสินค้าที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้อยากได้ต้องติดต่อที่ไหนยังไงบ้างคะ
อ่าสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook เพชรปุระหรือว่าแต่ละแบรนด์นะครับในเพชรบุระเนี่ยจะมีกลุ่มงานที่ขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าเพชรบูรณ์เนี่ยมีหลายแบรนด์ด้วยกัน
ค่ะ
อย่างของตัวผมเองนะครับจะเป็นแบรนด์ขิดโคสา
อืม
ชื่อเต็มๆของกลุ่มคือกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าขิดวัดโคสาอำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์อย่างฝั่งของน้องนะครับก็จะเป็นเฮือนธนชาผ้าทอพื้นเมืองไทยหล่ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราอยู่ในแบรนด์ที่ชื่อว่าเพชรปุระเป็นการหยิบเอาเรื่องราวของผ้าของจังหวัดเพชรบูรณ์มาเล่าเรื่องผ่านงานดั้งเดิมและงานดีไซน์ที่มีความร่วมสมัยครับ
อ่าเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ที่สำคัญนะคะก็อยากให้แวะเวียนเข้ามานะคะและถ้าเกิดมาเยือนเพชรบูรณ์แล้วอย่าลืมนะคะซื้อของฝากที่ทำจากผ้าจากชาวอำเภอหล่มสักหรือว่าชาวไทยหล่มกลับไปด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะนั่นก็คือการรังสรรค์เมนูจากวัตถุดิบที่เป็นสินค้า
ผม อันนี้พี่โจอี้ก็เตรียมของมาอุ๊ ผมเห็นข้าวลืมหัวแล้ว
จีไอแต่ละพื้นที่โดยเชฟมืออาชีพวันนี้เชฟท่านแรกนะคะจะรังสรรค์เมนูจากสินค้าอะไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยสวัสดีค่
อันนี้มันถูกเอาไปทำอะไรมาก่อนครับ
สวัสดีครับ
ะ
ก็จะเป็นเหมือนเป็นข้าว
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ่อเชฟแบงค์ครับ
พองข้าวไร่ลืมผัว
เชฟแบงค์วันนี้
ครับผม
นะครับ
ได้โจทย์มาเป็นอะไรคะ
แล้วก็มีหลากหลายเลยตอนนี้
เราได้เป็นส้มโอท่าข่อยนะครับ
อะไรเป็นมันเอ่อ
ส้มโอท่าข่อยพิจิตร
จากวัดพิจิตรใช่ครับ
อันนี้คืออะไรลูกมันคืออะไร
อ่าแล้ววันนี้เราจะเอามารังสรรค์เป็นเมนูอะไรคะ
เอามาปั้น
วันนี้เราจะเอามาทำเป็นเอ่อแซงว่า
น่าสนใจ
แจ้ง
แซงว่า
มากนะครับ ตอน
ว่า
กุ้งกุ้งย่าง
นี้นะ เวทีก็จะเต็ม
ค่ะ
จริงๆอยากอยากได้ตอนแรกตั้งใจว่าอยากได้ปลาในท้องถิ่นแต่ทีเนี้ยเรา
ไปแล้วนะเดี๋ยวผมขอลงข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวเวทีมันจะ
อืม
ยุบยับยุบยับนะครับ
ก็เลยแบบเหมือนอยากได้เป็นปลาแบบว่าที่มันตัวใหญ่เนื้อหนาๆหน่อยแต่
มีหลากหลายเมนูนะครับวันนี้นะฮะ ข้าว
ค่ะ
นี้มันก็หายากนิดนึง
พอง ที่เกิด
ค่ะ
ก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นกุ้งกุ้งดีกว่า
จาก ข้าวไร่ลืมผัว
อืม
ก็จะแบบว่า
ไปนึ่งแล้วก็เอามาทอดนะครับ
สะดวกในการแบบทำด้วยเพราะเราต้อง
ค่ะ
มีไข่แดงเค็มที่มา
เตรียมของมาก่อนเนาะ
อ่าแล้วก็
ใช่ครับ
ปั้นเป็นลูกไว้แล้วนะครับ
มารังสรรค์เมนูที่นี่
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมากเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ
เป็นการยกระดับนะคะสินค้า จี ไอ ในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรอย่างส้มโอของพิจิตรนะคะให้มาเป็นเมนูแซงว่า
ใช่ครับ
จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเรากลับมาชิมกันนะคะเรามีอีกสองเชฟด้วยกันนะคะไปกันต่อเลยค่ะเมื่อสักครู่นะคะเราอยู่กับสินค้า
ได้ครับลองดูครับ
จี ไอ ของจังหวัดพิจิตรอย่างส้มโอท่าข่อยนะคะเดินทางต่อขึ้นมาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะกับข้าวเหนียวลืมผัววันนี้รังสรรค์โดยเมนูของเชฟอี้นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เชฟอี้แนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีครับชื่ออี้นะครับ อัครเดชเป็นคนหล่มสักเพชรบูรณ์เลยใช่ครับ
เป็นคนหล่มสักอยู่แล้วนะคะวันนี้โจทย์ของเราคือ
ครับ คือได้ข้าวลืมผัวมาก็เลยนำมาทำเป็นเมนูโบราณ
คืออะไรคะ
นะครับ เป็นอ่าอันเนี้ยมันได้ inspiration มาจากเมนูข้าวตังเมี่ยงลาวครับ
ค่ะ
อ่าถูก มันถูกบันทึกลงในหนังสือชีวิตในวังของหม่อมหลวงเนื่อง
อืม
ครับผมในเป็นต้นเครื่องของรัชกาลที่ห้าก็เลยนำมาดัดแปลง
ค่ะ ค่ะ
ใช้ข้าวลืมผัวแทนแต่นำเป็นข้าวตังครับ
ปกติเขาใช้อะไรอะคะ เป็นข้าวตัง
ข้าวตังคือข้าวที่ติดติดก้นหม้อเพราะว่าสมัยก่อนเขาหุงข้าวด้วยกระทะ
อ่า ค่ะแข็งแข็ง
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อืม
ก็เลยนำมาเปลี่ยนเป็นอ่าข้าวผ่องโดยใช้ข้าวลืมผัวทำ
ข้าวลืมผัวเอามาทำเป็นข้าวพองนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะรังสรรค์เป็นเมนูนี้ขึ้นมา
ใช่ครับแล้วก็จะมาแยกวิธีการเสิร์ฟให้เป็น fine dining ขึ้น
นี่เป็น fine dining ด้วยนะคะ
ครับ
จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเรากลับมาหาเชฟอี้กันนะคะ แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งเชฟเหมือนกันกับอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำจากสินค้า จี ไอ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เชฟอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จะมารังสรรค์เมนูจากสินค้า จี ไอ ในพื้นที่นะคะ นั่นก็คือเชฟแพทนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะเชฟแพทค่ะ
ค่ะ ชื่อแพทนะคะ ชื่อจริงชื่อนันทภักดิ์ไทยขำค่ะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านอาหารเกาหลีอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านอาหารเกาหลีอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์โจทย์ที่เราได้รับในวันนี้เชฟแพทมันคืออะไรคะ
มะขามค่ะ
มะขาม อยู่เพชรบูรณ์อยู่แล้วต้องมีมะขาม <laughs> มะขามหวานที่เราเห็นกันวันนี้เชฟแพทจะมารังสรรค์เมนูเป็นอะไรคะ
เมืองมะขามหวาน เมืองมะขามหวาน คำขวัญจังหวัด คือปกติเราเราเห็นมะขามหวานก็จะในมุมซอส ซอสเปรี้ยวหวานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งแบบเอามะขามมาแช่อิ่มเอามะขามมาดองน้ำผึ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเออแพนมองว่าจริงๆแล้วมะขามมันสามารถไปได้ไกลกว่าอาหารไทย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยมา mix กับความเป็นจริงๆในอาหารอินเดียมันจะมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่า tamarind chutney คือเป็นตัวซอสมะขาม
อา ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เอาซอสมะขามตัวเนี้ยค่ะมาอยู่ใน ลูกปานิปุรีแต่ว่าเราเสิร์ฟพร้อม่กับเมี่ยงค้นซึ่งเป็น
นี ค่ะ
เมนูอนุรักษ์ของเพชรบูรณ์ในปีนี้ด้วย
นี่ค่ะ มาเสิร์ฟแบบนี้นะคะ จากมะขามของเพชรบูรณ์ที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แบบนี้แปลกตาไปเลย
ค่ะ แล้วก็จะมีอีกลูกหนึ่งค่ะเป็น
ค่ะ
dessert คือเป็นขนมหวาน
อืม
ซึ่งใน dessert ตัวนั้นอ่ะข้างล่างก็จะเป็นแครกเกอร์เสิร์ฟกับเยลลี่มะขาม
ค่ะ
มีคัสตาร์ดมะขามแล้วก็
ค่ะ
top ด้วยมูสมะขามอีกทีหนึ่งด้วยซึ่งอันนี้คืออยากให้ได้ลองชิมไม่น่าจะได้เคยกินที่ไหนแน่นอนเพราะว่าปกติแล้วมะขามก็จะเป็นขนมหวานได้ยากเหมือนกันใช่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ รับรองว่าเป็นความแปลกใหม่อย่างแน่นอนนะคะ จากมะขามที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี จะกลายเป็นอาหารที่ดูฟิวชั่นขนาดนี้ได้อย่างไรต้องมาชิมกันนะคะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเป็นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ด้วยยังไงคะ
ซึ่งว่าเพราะว่าแพทกำลังจะเปิดบาร์ชื่อโซบาร์แต่ว่ามะขามก็สามารถที่จะเป็นเครื่องดื่มค็อกเทลได้เราก็เลยทำ
ค่ะ อา
clarify
ค่ะ
ค็อกเทลออกมาเป็นเป็นมะขามซึ่งเอ่อเอามา milk punch คือทำให้มันเป็น ค็อกเทลที่ใส
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เสิร์ฟ กับ ginger ale
อืม
ก็จะกลายเป็นเพชรบูรณ์ Spice and Sour ค่ะ
นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นสินค้า จี ไอ นะคะ กับมะขามหวานเมืองเพชรบูรณ์นะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้เชฟแพทได้รังสรรค์เมนูก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาชิมกันค่ะ คุณผู้ชมคะงานนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน เพราะนี่คือพื้นที่ที่ทุกคนสามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ รวมไปถึงมาหาไอเดียใหม่ๆในการประกอบอาชีพในอนาคต ที่สำคัญธุรกิจที่เราทำเป็นของดีที่มีอยู่แล้วในชุมชน และที่สำคัญนะคะจะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย วันนี้หมดเวลาของ NBT Today แล้วค่ะ ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ